สร้าง gradient ของเราเอง gradient คือคำที่ใช้เรียกเฉดสีนะครับ จากสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยใช้งานกันไปแล้วนะครับกับการ set background แต่ถ้าสังเกตนะครับ สี gradient ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีไม่เยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้แบบอื่นเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือหลังจากที่เราเลือก gradient ไปแล้วนะครับ ตรงที่เป็นเครื่องมือสีนะครับ ให้เราคลิกขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกตรงที่เป็นปุ่มบวกอย่างนี้นะครับ ก็คือการเพิ่มสีใหม่นะ คลิกเข้าไปเนี่ยครับจะมีให้เลือกนะครับว่าสี gradient ใหม่ที่เราต้องการเป็นสีไหนจากสีไหนนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับ ไล่จากขวาไปซ้ายจากบนลงล่างหรือจากตรงกลางออกไปนะครับ หรือจะเฉียงก็ได้อย่างนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งให้เป็นสีอย่างที่เราต้องการได้เลยนะครับ
ใช้งานแคนวาง่ายๆในหนึ่งนาทีกับครูเอก